สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้JuthaChanel ก็จะพาทุกท่านมาดูสวนที่บ้านนะคะ เพราะว่าพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนที่อื่นแล้ววันนี้เราจะพาไปดูดอกกล้วยไม้สวยๆแล้วก็ดอกไม้สวยๆแล้วก็พืชผักสวนครัวในบ้านJuthaChanel กันนะคะ ไปชมพร้อมๆกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้บ้านJuthaChanel ก็มีกล้วยไม้สวยๆออกดอกนะคะ1 ปีจะออก1ครั้งค่ะ อันนี้คือราชินีกล้วยไม้ค่ะ สีม่วงนะคะ สวยมากเลยค่ะ มี2สายพันธุ์นะคะ เป็นแคทยาสีม่วงค่ะ อันนี้เป็นราชินีกล้วยไม้นะคะ ถ้าสีม่วงค่ะ แล้วก็มีลงมาก็เป็นราชินีสีม่วงเหมือนกัน แต่เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่อันนี้จะดอกสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ฝนตกร่มรื่นเย็นสบายนะคะ